สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1 Asia ไปติดตามความคืบหน้ากรณีทหารพม่ากว่า 50 นายหนีตายข้ามฝั่งมาไทยกันต่อ ล่าสุดสื่อพม่าเผยเหตุ 50 ทหารพม่า ที่หนีตายเข้าไทยเพราะกองทัพกะเหรี่ยงยึดค่ายทหารพม่าในเมืองไจโดนรัฐกะเหรี่ยง โดยยึดศพทหารพม่า 5 ศพและอาวุธเพียบที่เหลือจึงหลบหนีเข้าไทย โดยทางการไทยเตรียมส่งตัวกลับให้สภาทหารพม่าในอีกไม่นานทางด้านด่านแม่สอดเมียวดี เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2567 สำนักข่าวทาลวินเก็ตนิวส์รายงานว่า จากการที่เมื่อวันที่ 19 มีนาคมทหารพม่า 48 นายหลบหนีเข้าสู่ประเทศไทยด้านอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก และถูกทางการไทยจับกุมสอบสวน ซึ่งจะส่งตัวให้กับสภาทหารพม่าในอีกไม่กี่วันนี้ ทหารพม่าเหล่านี้มาจากพื้นที่เขตดูปรยารัฐกะเหรี่ยง พวกเขาหลบหนีมาจากค่ายทหารในเมืองไจโดน และอาวุธกระสุนบางส่วนที่พวกเขานำติดตัวมาด้วยถูกทางการไทยยึดเอาไว้ทหารพม่าเหล่านี้มาจากค่ายเมตารถเนื่องจากการต่อสู้กับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง knla อย่างต่อเนื่อง ยังคงถูกทางการไทยควบคุมตัวและสอบปากคำ และจะถูกส่งกลับทางด้านชายแดนเมียวดีแม่สอดจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ไทย และล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มีนาคมสำนักข่าวคิดถิดมีเดียรายงานเพิ่มเติมสาเหตุที่ทหารพม่าเหล่านี้หนีเข้าไทยว่า เมื่อวันที่ 19 มีนาคม พื้นที่กองพลน้อยที่ 6 ของ KNU พวกเขาสามารถโจมตีและยึดค่ายเมธารถของทหารพม่าในเมืองไจโดนและยึดอาวุธและกระสุนได้จำนวนมาก ในการสู้รบยังได้พบศพทหารพม่า 5 ศพ และอาวุธยุทโธปกรณ์รวม 61 รายการ ส่วนทหารพม่าประมาณ 50 นายที่เหลือได้ถอยทัพไปยังหมู่บ้านฝั่งไทยโดยมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ครับตอนนี้ค่ายทหารพม่าในรัฐกะเหรี่ยงกำลังถูกกวาดล้างอย่างหนักและจุดปะทะก็จะอยู่ใกล้ชายแดนไทยจึงทำให้ประเทศไทยถูกดึงไปสู่พื้นที่วงขัดแย้งโดยปริยายที่น่าเป็นห่วงคือการที่ทหารพม่าจะใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดและอาวุธหนักเพื่อเอาคืนทหารกะเหรี่ยง ดังนั้นแล้วการประสานความร่วมมือของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องทำอย่างเร่งด่วน รวมถึงการประสานไปยังฝ่ายพม่าและฝ่ายกะเหรี่ยงให้ระมัดระวังไม่ให้มีการรุกล้ำพื้นที่ประเทศไทยทั้งพื้นดินและอากาศรวมทั้งระมัดระวัง ไม่ให้อาวุธจากการสู้รบสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยครับ